หากว่าหมดเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยเราสอนสิงห์จะขอจีบบ้าง
ไม่ต้องห่วงไม่ถึงฝ่าบาทแน่นอน
รับ รับด้วยแปด
เก้า
แปดก็ป๊อกแล้ว
ไม่เกี่ยวกันเอาอย่างนี้เขาให้มาครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราแบ่งกันคนละสองนาทีเพื่อน
เออ
เดี๋ยวกูหาตัวจับสัญญาณก่อนจับเวลาจับเวลา
จริงนะ
ให้เวลาสองนาทีเว้ย
เออเออเออ
สองนาทีปุ๊บถ้าเกิดว่าครบสองนาทีมันจะมีสัญญาณดัง
ดังไง
มันจะดังงี้
ขอ
เสียงนี้คือหมดเวลา
อ่า
เออ
สวัสดีครับยังไม่ได้พูดเลย
กูลองตีดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเมื่อเอาเอาไปสองไหว้เลยแล้วกันนะครับ
<laughs>
ผมเก็บไว้ไหว้หนึ่งคุณไหว้หนึ่งคุณชื่ออะไรฮะ
ค่ะ ชื่ออรัญญาค่ะ
อารัญญาเหรอบ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ
อยู่เพชรบุรีค่ะ
อุ้ยคนเพชร
ค่ะ
คนเพชรบุรี
ค่ะ
โอ้ยเชื่อไม่เลย
อะไรนะเพชร
คนเพชร
อ่ะเพชรกินน้ำซิ
เพชรคนเพชรบุรีไม่ใช่เพชรไอ้นาสันตีนคนเพชรบุรี
ค่ะ อยู่แถวนี้แหละค่ะ
พอดีว่าผมอยากจะขอสมัครเป็นคนดูใจได้ปะ
อะไรนะคะ
คนรู้ใจ
พูดได้ พูดได้พูดได้
เออ
หรือ
ขอคิดดูก่อนได้ไหมคะ
เอ้าได้ไหมครับผมขึ้นตาลเก่งนะ
ขึ้นตา
เอ้า
หายขึ้นซะสูงเชียว
เอ้า
อะไรได้ไหมล็อก
นะ
ได้ไหมล็อกของคนเพชร
เออคนเพชร
จะขึ้นตาลเดี๋ยวเขาก็ถามว่าตาลเป็นใคร
ยอดตาลยอดตาล
คนละตา ได้ไหมล็อกในคนเพชร
คนเพชรอืม
อีหลีตี
เอ๊ะเฮ้ย
คนที่ไหนเนี่ย
ไปอีสานอีก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินว่าชื่ออรัญญา
อรัญญาค่ะ
ถามสักคำได้ไหมฮะ
ว่ายังไงคะ
อีกแล้วเหรอ
อะไรอีกแล้วเหรอ
หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงเจ้าภาพขอเรื่องนี้อีกแล้วเหรอ
ใช่ เจ้าภาพขอก็ต้องจัดให้ค่ะ
เราเล่นกันดีแล้วก็จัดให้เขาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยไง
ก็มีงานทุกวันนะจ๊ะ ก็ต้องเล่นทุกวันนั่นแหละ
อ๋อ ดีแล้วดีแล้วงานเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ล่ะ
หมายถึงว่าเมื่อไหร่จะหยุดเล่นงานน่ะเหรอคะ
ไม่เมื่อไหร่จะคลอดครับ
เฮ้ย
ยังไม่ได้ถามเลยผู้หญิงผู้ชาย
ฮะ
ไปทักเขาแบบนั้น
ทำไมอ่ะ
ใครเขาจะรับความรักไปทักเขาจะเมื่อไหร่จะคลอดน่าเกลียด
หยอกหยอกเขา
ไม่ให้เกียรติเขาเลย
ใช่ ฉันเป็นผู้หญิงรูปร่างเหมือนคนท้องตรงไหนเนี่ย ฮะ
แล้วผู้หญิงก็ท้องกันตรงไหนแล้วครับนั่นนะตรงนั้นมันก็จะเด่นกว่าเขาหมดแหละ
ฉันอาจจะเป็นผู้หญิงอวบก็ได้
อ๋อชุดมีกี่ตัวครับเนี่ยทยอยทยอยเลาะแล้วใช่ไหมครับ
เลาะบ้างแล้วค่ะ
โอ้โห
นี่ก็ตึงแล้วทำไมจะต้องเลาะอีก
โอ้โหเริ่มตึงแล้วเออคุณผู้หญิงไม่ต้องห่วงนะถึงคุณมีลูกผมก็รับได้ผมรวยครับ
เฮ้ย
อ๋อ ที่บ้านฐานะร่ำรวยเหรอคะ
ผมชื่อรวย
นะ
มานั่งนี่เลยไอ้รวย กูเอง
เอา กำลังจะรับรักเลย
ร้องเพลงรังสิตมาไลฟ์เป็นไหมครับ
พอได้ค่ะ
โอเคครับอ่ะคุณมนตรีจูบเย้ยจันทร์เลยครับ
โอ้ย รังสิตมันไลฟ์ โอ้นวลละอองน้องจันย้ำอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาก็รู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจอยากให้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ท่านมองท่านอยู่ยิ้มไปเลยไร
จันไม่มองและจันไม่มอง
เฮ้ยจันไม่มองน้องก็ไม่ให้
เฮ้ยจันไม่มองน้องอายอะไร
ไอ้แต่ใจรู้ดาวยังจงเมฆมาทับดาวและดวงดารา
ลาขอหน่อยครับ
อรัญญาร้องท่อนไหนคะ
ไม่ต้องร้องแล้วครับตีซะฉาบแตกไปแล้ว
และนี่คือหนึ่งในโชว์วันที่สิบเก้า
ไม่มี
ไม่มีไม่มีหมดเวลาแล้ว
เอาหมดเวลาแล้ว
อย่าตีฉาบแรงครับคุณ
ทำไมล่ะ
ทำไม
แต่ข้างในมันตกใจมันจะออกมาก่อนกำหนด ตีซะแรงเชียว
หมดเวลาแล้วจีบได้ไหมเนี่ย
อย่ามองนานนะครับนะ
ทำไม
แล้วลูกออกมานั่ง
มึงก็เข้าใจคิด มันไหลไส้
หมดเวลาแล้ว
ทำอย่างนี้
ก็ไปจีบแบบนั้น เออ เราต้องเอาใจเขา
เอาใจเขา
จีบแบบนี้เนี่ยเขารับรักแน่
ยังไงครับ
เออคุณครับลูกคนนี้เดี๋ยวผมจ่ายค่าเทอมให้นะครับ
โอ้ย
มีพยานเยอะด้วย
นั่นและชอบจริงด้วย
ผมชื่อสอนสิงห์นะครับคุณชื่อว่า
ฉันมีชื่อว่าอรัญญาค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เช่นกันนะคะสอนสิงห์
นามเธอนั้น อรัญญา แฉะจะตีทำไมแล้ว หมดเวลา ไม่เกี่ยวกัน
เขาไม่ได้เล่นกับมึง
ไม่เกี่ยวกันเลยชอบแกล้งตลอดเลยเนี่ย
เนี่ย
เออ ต่อไปนี้นะใครแกล้งสอนรามเดี๋ยวจะหักตังค์คนละห้าร้อย
ดีครับหัวหน้า
ยกเว้นเบล
หัวหน้ารักเบล
ไม่โดน
ไล่ออกเลย
ลองไล่กูสิสองแสนกูไม่คืนจริงด้วย
เอามันไว้เล่นลิเกใช้หนี้ก่อน
นามเธอนั้น อรัญญา ดูช่างน่า นิยม ดูน่า รักน่าชม ดูน่าสม น่าสู่
ปากหวานจริงๆเลยนะ
อันดอกไม้ ตามบ้าน เขา ใส่สารเคมี แต่ที่มีดอ กออกสี มาจากคนมีความรู้ แต่เธอเป็นดอกไม้งาม ที่เกิด จากธรรมชาติ เหมือนเป็นดอกไม้ ประหลาด
เหรอ
ที่ สะอาด งามรู้
อันนี้อะไรอ่ะ
พี่อยาก ได้ดอกไม้ป่า
ยาดมอรัญญา
เอาไว้ บูชา เชิดชู
เหรอ อรัญญาผลไม้อันนี้กินยังไง
กูบอกว่ายาดมว่ะ
เสียงของปู่สั่งไว้ ยังจำได้ ทุกคำอรัญญายังจด ยังจำ ทุกทุกถ้อยคำของปู่ อรัญญา จะรักใคร ท่านบอกให้ใจเย็นเย็น ชื่อ สุภสิทธิ์ถ้าเห็น คนนั้นแหละเป็นเนื้อคู่ ท่านบอกว่าชื่อสอนสิง เป็นคู่จริงคงไม่ใช่ จะรับได้ แค่ดูใจ ฉันยังไม่ให้ ร่วมอยู่ ถ้าสุภสิทธิ์
สุภสิทธิ์
ยังไม่เจอ
เสด็จพี่สุภสิทธิ์เหรอ
จะรับเธอ ไว้ดู
ลอง
ได้ยินหรือเปล่า
เล่าสิ
อยู่ดีๆอรัญญาบอกว่ามีเนื้อคู่ ชื่อว่าสุภสิทธิ์ จะเป็นไปได้ยังไง
ไม่ได้
ในเมื่อเสด็จพี่สุภสิทธิ์เขาไม่ชอบผู้หญิง
ใช่ไหม
อรัญญาไม่รู้เอาอะไรที่ไหนมาพูด
ก็เขาไม่ใช่ผู้ชายอย่างเราอ่ะ
แปลกมากๆเลย
เขาไม่แมนไงเขาไม่ใช่ผู้หญิงใช่ปะ
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
เฮ้ยเขาไม่แมนหรอกพระเจ้าค่ะ
อันนี้เรื่องจริงเว้ย
จริงปะเนี่ย
เออกูรู้มา
อุ้ย
นี่
อย่าเมานะ
แต่จะว่าไปนะจะบอกให้
โอ้ย
มือ
นะ
อุ้ย
เป็นอะไรกันเนี่ยฮะ
จะขี่ม้าเหรอ
<laughs> พี่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ พาอรัญญา ไปเข้าเฝ้า เสด็จพี่สุภสิทธิ์และถ้าเกิดว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์เนี่ย ไม่รับรักอรัญญา
อือฮึ
เราก็จะสู่ขออรัญญาแต่งงานแทนซะเอง
อ๋อเข้าที
ดีไหม
ดีพระเจ้าค่ะ
นี่มันเป็นแผนของเรา
นะ
คอยดูนะเป็นตามแผนเป๊ะแน่นอน
เป๊ะเลย
เชิญครับ
คอยดู เออขอโทษนะอรัญญา
ว่ายังไงจ๊ะ
ให้ยืนรอนานเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
เมื่อสักครู่นี้อรัญญาบอกกับเราว่าอรัญญาน่ะมีเนื้อคู่แล้วใช่หรือเปล่า
พ่อปู่สิงห์ไพรที่บอกเอาไว้ ว่าเนื้อคู่ของอรัญญาคือราชโอรสสุภสิทธิ์จ้ะ
สุภสิทธิ์อรัญญา เอ่อเราบอกตามตรงเลยนะเจอหน้าครั้งแรกนะเราก็รู้สึกถูกชะตาแล้ว แต่คงต้องทำใจแล้วในเมื่ออรัญญาบอกกับเราว่าอรัญญามีเนื้อคู่และชื่อว่าสุภสิทธิ์ด้วย คนที่ชื่อว่าสุภสิทธิ์ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยนะเป็นพี่ชายของเราสอนสิงห์
เป็นความจริงนะสอนสิงห์
เป็นความจริงจ้ะ
ทำไมมันช่างบังเอิญถึงขนาดนี้ถ้าอย่างนั้นสอนสิงห์ก็คงจะพาอรัญญาไปพบองค์สุภสิทธิ์ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ได้สิอรัญญาเรื่องแค่นี้เองทำได้สบายมากเลยแต่ว่าก่อนที่เราจะพาอรัญญาไปเนี่ยเราอยากจะขอสัญญาสักข้อหนึ่งจากอรัญญาได้หรือเปล่าจ๊ะ
สัญญาอะไรล่ะจ๊ะ
ถ้าหากว่าเราสอนสิงห์พาอรัญญาไปเข้าเฝ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์และถ้าหากว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ ไม่รับรักอรัญญาเนี่ย อรัญญาก็ต้อง มาแต่งงานกับเราได้ไหม
เอาเป็นว่าถ้าองค์สุภสิทธิ์เขาไม่ยอมรับรักอรัญญา อรัญญาคนนี้ก็จะรับสอนสิงห์ไว้พิจารณาก็แล้วกันนะจ๊ะ
พูดจริงนะจ๊ะ
จ้ะ
ไปเถอะจ้ะถ้างั้นรีบตามไปเลยไปเข้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ไป เรียบร้อย ตามแผน
นี่คำพูดของพ่อปู่ กำลังจะเกิดขึ้นจริงเลยเนี่ย อรัญญาก็อยากจะรู้นะ หากแม้ว่าเราเป็นเนื้อคู่กันจริง องค์สุภสิทธิ์เขาจะมีใจให้กับอรัญญาหรือเปล่า